ฟลุค เกริกพลไม่ทิ้งลายคาสโนว่าเพื่อนจัดปาร์ตี้สละโสดสุดแซ่บ ปล่อยให้ว่าที่เจ้าสาวนั้นครับอย่างลีนาตาลีจัดงานปาร์ตี้สละโสดแบบน่ารักน่ารักหวานๆกับเพื่อนๆนำหน้าไปก่อนแล้วล่าสุดก็ถึงคิวว่าที่เจ้าบ่าวครับอย่างฟลุค เกริกพล จัดปาร์ตี้สละโสดบ้างแน่นอนครับว่างานนี้สละโสดของคาสโนว่าของเมืองไทยต้องไม่ธรรมดาครับสาวๆเซ็กซี่กันเพียบ โดยครั้งนี้ครับเจ้าตัวลงภาพปาร์ตี้แบบลั่วๆพร้อมกับเขียนแคปชั่นครับว่าขอบคุณเพื่อนเจ้าบ่าวทุกคนนะครับจัดให้แบบรู้แต่ว่ามีปาร์ตี้วันนี้ไม่คิดว่าจะจัดเต็มขนาดนี้ My Bachelor Party Thank to all groomsmen last night to be continue part Hashtag ฟลุค Bachelor Party งานนี้ครับก็มีเพื่อนๆทั้งหญิงและชายนั้นครับเข้ามาเม้นอาทิบอกว่าหน้าตาดูมีความสุขมากฟินไหมล่ะพี่ท่านหน้าตาดูมีความทุกข์มากแอบคิดว่าพี่ฟลุคจะเสียดายความโสดไหมล่ะคะ ฟินเลยเจ้าบ่าว รูปในสารเนี่ยเฟี้ยวมากค่ะพี่ นี่แค่เรียกน้ำย่อยครับเพราะหนุ่มฟลุคนั้นเข้าไปคอมเมนต์ว่ายังยังเพื่อนๆชายล้วนบอกมีจัดให้อีก โอ้ยงานนี้ครับเจ้าสาวมีร้อนๆหนาวๆแน่นอนเพราะนี้กลุ่มแรกยังขนาดนี้แล้วเพื่อนชายล้วนนะครับจะจัดให้ขนาดไหนล่ะครับทีนี้ ไม่งานนี้ครับสมกับฉายาคาสโนวาของเมืองไทยจริงๆครับหนุ่มฟลุค เกริกพล เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ